สวัสดีครับพบกับช่อง aen Fishing Channel เช่นเคยนะครับนะวันนี้จะมาขอแนะนำให้รู้จักกับระบบการทำงานของระบบเทอร์โบแปรผันนะครับ ซึ่งระบบเทอร์โบแปรผันเนี่ยนะครับมีมากมายหลายยี่ห้อหลายชื่อเรียกเลยนะครับเต็มไปหมดนะฮะ เช่น Toyota ก็จะเป็น วี เอ็น Turbo นะครับถ้าเป็น Isuzu ก็จะเป็น vgs Turbo นะฮะถ้าเป็น Mitsubishi ก็จะเป็น วี จี Turbo อะไรประมาณนี้นะครับนะแต่หลักการทำงานของมันก็คือคล้ายๆกัน จะแตกต่างกันที่ชื่อเรียกกับชิ้นส่วนนะครับบางชิ้นส่วนที่ใส่เติมเข้าไปอะไรพวกนี้นะครับ นะเพื่อหลีกเลี่ยงเรื่องลิขสิทธิ์หรือเรื่องเอ่อสิทธิบัตรอะไรพวกนี้นะครับนะแต่หลักการทำงานคร่าวๆก็จะคล้ายๆกันนะครับ ในที่นี้ขอแบ่งเป็นสามส่วนใหญ่ๆด้วยกันนะครับหนึ่งก็คือ เอ่อเทอร์ไบน์ด้านไอเสียนะครับหรือที่เรียกเล่นๆว่าหอยกันนะครับนะขอใช้เรียกว่าหอยเลยแล้วกันคุ้นปากดีนะครับหอยฝั่งไอเสียนะครับแล้วก็หอยฝั่งไอดีนะฮะ แล้วก็ตัวแวรี่นะครับตัวแวรี่ครีบมันนะครับนะ โดยหลักการทำงานนะครับเดี๋ยวเรามาชมกัน ครับเรามาดูการทำงานกันนะครับ การทำงานนะครับคือในทางอุดมคติเนี่ย เเวลารอบต่ำๆเนี่ยนะครับเราก็ต้องการพื้นที่ในโข่งของมันโข่งฝั่งไอเสียนะครับน้อยๆนะฮะเพื่อให้มันเกิดกำลังอัดไปขับเทอร์ไบน์ได้ดีขึ้นนะครับทำให้มีกำลังไปไป หมุนเทอร์ไบน์ได้ดีนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยไอ้เจ้ากำลังกำลังอัดที่ดีเนี่ย มันแลกมาเมื่อกรณีที่เกิดแรงดันไอเสียสูงก็คือรอบสูงนะครับ นะพอเกิดรอบสูงปั๊บเนี่ย แรงดันไอเสียเนี่ยมันก็จะอั้นแล้วก็พ่นไม่ออกนะครับเนื่องจากพื้นที่ในโข่งมันน้อย นะครับต้องต้องมองอย่างนี้ก่อนนะ แล้วทีนี้จะแก้ปัญหายังไงมันก็เลยเกิดไอเดียขึ้นมาว่า ถ้างั้นเราทำขี้ปรับเลยไหมนะครับ ถ้าเวลารอบต่ำๆเนี่ยเราก็ปรับให้โข่งมันอันเล็กนะครับถ้าเวลารอบสูงแล้วแรงดันเยอะแล้วเราก็ทำให้โข่งมันใหญ่ๆเพื่อที่จะได้ระบายออกได้เร็ว นะครับมันก็จึงเกิดมาเป็นตัว Vary ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ก็เป็นชื่อกลายเป็น วี จี Turbo วี เอ็น วี เอ็น Turbo vgs Turbo อะไรเงี้ยนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นนำหน้าด้วย Vary ทั้งหมดก็คือปรับเปลี่ยนค่า นะครับแต่ทีนี้ไอการปรับเปลี่ยนค่าเนี่ยมันก็ต้องมีหลายอย่างปัจจัยเพียบไปหมดพวกเซ็นเซอร์มาวัดกำลังอัด อะไรพวกนี้นะครับ วัดรอบวัดความเร็ววัดอะไรคำนวณด้วยของ อี ซี ยู ที่เหมาะสมนะครับ จึงจะได้ส่วนผสมที่ลงตัวพอดี นะครับ เดี๋ยวเรามาดูคร่าวๆกันจากจากรูปนะครับ มันจะเห็นว่า เมื่อ เอ่อมีแรงอัดต่ำ นะครับ หรือว่ารอบต่ำๆเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้ใบครีบใบพัดเนี่ย มันทำให้โข่งเป็นอันเล็กนะครับ ก็คือปรับครีบลงมาให้เป็นอันเล็กนะ ให้ให้พื้นที่ในในในโข่งมันน้อยนะครับ เพื่อที่อะไรเพื่อที่จะได้อัดกำลังแรงดัน นะครับ ของลมเนี่ยรีดลมเข้าไปในในใบเทอร์ไบน์ได้ดีขึ้น นะครับ นะเพราะฉะนั้นมันมันมันจะลบข้อเสียของ ระบบเอ่อเทอร์โบแบบเก่านะครับ ที่ไม่มีตัว ไม่มีตัว vary นะครับ ก็คือเป็นโข่งแบบ fix ตายนะครับนะซึ่งข้อเสียของมันก็ค่อนข้างจะมีกันอยู่นะในใน ในสมาชิกที่นิยมเทอร์โบนะครับนะ เอ่อถ้ามันไม่เหมาะสมลงตัวกับรถจริงๆ บางทีมันอืดจน จนต้องรอรอบอะครับเขาเรียกรอ boost นะฮะนะครับ ก็ตรงนี้ก็มีมาเพื่อแก้ปัญหาตรงนี้นะครับ ค่อนข้างจะเป็นไอเดียที่ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ในยุคนี้นะครับรถหลายๆค่ายหลายๆยี่ห้อเนี่ย มาเล่นเทอร์โบกันเยอะนะครับ เนื่องจากอะไรเนื่องจากว่าลดกำลังลดขนาดของ ซี ซี ลงนะครับ แต่ว่ามาเพิ่มเพิ่มกำลังด้วยเทอร์โบเอา นะซึ่งอะไรเพราะว่า มันอย่างนี้ครับปัจจัยหลายอย่าง ตอนนี้ต้องการเน้นพวกประหยัดพลังงาน eco อะไรเงี้ยนะครับ จะการจะทำให้ eco เนี่ยไอ้รถ eco เนี่ยอืด อืดจริงๆนะครับ เนื่องจากต้อง save ทุกอย่างคำนวณทุกอย่างฉีดเนื้อเชื้อเพลิงบางอะไรพวกนี้หมดเลยทุกอย่าง แล้วจะทำไงจึงจะได้กำลังกลับมานะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือวิธีแก้ปัญหาของเขานะครับ ก็โดยการทำเทอร์โบแปรผันขึ้นมานะครับ จากภาพจำลองนะครับ พอจะอธิบายเรื่อง เอ่อเทอร์โบแปรผันได้นะครับนะ นิดๆหน่อยๆนะครับ เอ่อขอบคุณมากครับสำหรับการรับฟังบทความนี้ครับ ถ้าไงฝากกด subscribe ด้วยนะครับ ข้อมูลผิดพลาดประการใดนี้ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ